สวัสดีครับผม วันนี้ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BOOMER Channel นะครับ ช่อง เอาเป็นว่าเราทำรายการใหม่ก็คือรายการ สุ่มเสี่ยง แต่อันนี้ไม่ได้สุ่มนะฮะ อันนี้เหมือนกับว่าเราก็ซื้อก็ถือว่าสุ่มมันก็คือ ซื้อมาสุ่ม นะครับ ว่าแบบเราจะได้แบบ การ์ดที่ดีหรือเปล่า แต่อันนี้คือเรา เหมือนกับว่าเรา เลือกมาแล้วนะครับ ว่าเราจะเอาการ์ดอะไรจากร้านนี้บ้างอะไรเงี้ยเหมือนกับเขาโพสต์ขายนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันแบบ มันจะ ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างเวลาเราไม่ได้เปิดเองอะครับ มันก็จะเหมือนกับว่า การ์ดบางใบอะมันอาจจะไม่ได้ การ์ดบางใบมันอาจจะไม่ได้แบบ การ์ดบางใบมันอาจจะไม่ได้แบบ สวยอะทุกคน เข้าใจว่ามันเหมือนกับว่า พอเราไม่ได้เปิดเอง เราอาจจะไม่ได้แบบ ระมัดระวังเองอะไร เพราะเราเป็นคนสะสมเราอาจจะมีเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ บางใบแต่ผมก็ซื้อมาในราคาที่บางใบก็ไม่ได้แบบราคาสูงเกินอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือ สั่งมาจากในเพจหนึ่งใน Facebook นะครับ ที่ เขามีการโพสต์ขายกัน แล้วก็มีการเทรดหรือการประมูลกัน ในเพจนี้นะครับผม นะอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย มีไหม แต่ก็ถือว่า ห่อมาโอเคอะครับ พันมาแต่ก็ถ้าหากว่าซีลมาไม่ดีอย่างเงี้ยมันอาจจะงอหรือว่าจะหักได้ไง เพราะว่าถึงแม้มันจะอยู่ในกล่องก็จริงแต่บางทีมันก็อาจจะแบบ ไม่แข็งแรงนะครับ ถึงแม้จะใส่เคสการ์ดมาดีก็ตาม มา อุ้ย ผมสั่งมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ ใช่เหรอวะ ใช่ปะ มาเรามาดูกันการ์ดแรกนะครับผม การ์ดแรกที่ผม <laughs> สั่งมาก็เป็น ใบนี้ครับผมก็เป็น เอเนลนะครับ เป็น God เอเนลนะครับ เห็นไหมเห็นชัดไหม เป็น God เอเนล นะครับผมอาจจะ สะท้อนแสงนิดนึง โอเค ใบแรกผ่านไปนะครับ ผมขอดูก่อนว่ามัน โอเคไหม เดี๋ยวผมขอเปิดไฟสะท้อนนะ มันจะสว่างวะ โอเค ประมาณนี้นะครับ God Enel เป็น SR นะครับผม ผมจำไม่ได้แล้วผมซื้อกี่บาท ไปครับใบต่อไป อันนี้เป็น ไคโดนะครับ กำลังพ่นไฟ เดี๋ยวต้องไปเช็คดูดีๆ แต่อันนี้เขาก็น่าจะสะสมเหมือนกันนะครับ เพราะเวลาเปิดพวก SR หรือว่า Secret พวกนี้เปิดมาแล้วเขาอาจจะแบบ ขึ้นมาเลย หมายถึงว่าเอามาขึ้นมาแล้วก็แบบมาใส่ห่อเลยอะไรนี่ครับ นี่ S มาตาคีครับ SR เหมือนกันครับ ป้าเขาให้ ไปต่อไป อันนี้เป็นลูฟี่หมวกฟางนะครับผม อุ๊ย น่าที่จะเป็นเคสเขามั้งที่มัน เป็นรอยๆ อันนี้เป็นของ OP02 นะครับผม SR ของแท้ ราคาพวกนี้มันไม่ได้สูงเกินไปมันเลยไม่ค่อยมีของปลอม อันนี้ซาโบนะครับ ใช่ไหม ที่ผมมาสะสมแบบการ์ดวันพีซเพราะว่ามัน ผมรู้สึกว่าหลังๆ มันโอเคตรงที่ว่าการ์ดมันสวยแล้วแบบ มันดูน่าสะสมอะ แล้วผมรู้สึกว่ามันมี ความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นศิลปะในบางรุ่นนะครับ ในบางใบนะครับ ที่เขาทำเป็นแบบพวก art งาน art อะไรแบบเนี้ย ไปต่อไป หนวดขาวนะครับผมเป็นของ OP02 นะครับผมเป็น หนวดขาว นี่ SR เหมือนกันนะครับผม สวยดี เฮ้ยผมสั่งมากี่ใบเนี่ย ทำไมเยอะจังวะ และอันนี้นะครับ คนนี้ชื่ออะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ว่ะ นี่ใบนี้ สวยดี อันนี้จาก OP05 OP05 ผมอยากซื้อมากเลยอะแต่ตอนนี้ราคามันแรง มันดีดขึ้นไปแบบแรงมากอะ OP05 แบบ อยากจะซื้อแต่ของปลอมมันก็เยอะนะครับ ระวังด้วยนะครับ ในค่ายบางค่าย ที่เขาขายของกันอะแบบบางอันนะคือปลอมอันเนี้ย ผมสั่งมาตอนแรกผมคิดว่ามันราคามันก็ไม่ได้เวอร์เกินมันกำลังโอเค แล้วผมสั่งมาปุ๊บผมทักไปถามเขาบอกว่า อันนี้ของปลอมหรือเปล่าเขาบอกว่าอ่ะ ของปลอมประมาณนั้นนะครับ แต่เขาไม่ได้เขียนไว้หน้านี่ไงตอนที่เราสั่งอะไรเงี้ย ผมมาถามตอนที่ผมสั่งไปแล้ว แต่เดี๋ยวผมจะตีคืนนะครับอะไรเงี้ย มาไปต่อไปครับ อันนี้ ผมจำชื่อไม่ได้ว่ะ ไปเจอกันบนเกาะไอ้อะไรนะ นี่ผมจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวผมไปดูใหม่ ตอนนี้ผมกลับย้อนกลับมาดูใหม่ อีก2ใบสุดท้ายนะครับผมนี่ก็เป็นนามินะครับ นามิจาก OP02 นะครับผม จริงๆรุ่นแรกๆสวยนะ จริงรุ่นแรกๆสวยนะผมว่าแบบ OP01 02 แต่หลังๆก็สวยครับสวยสวยทุกรุ่นอะ แต่อยู่ที่ว่าบางรุ่นแบบ Ghost Rare หรือว่าอะไรเงี้ยออกมาเนี่ยจะสวยกว่ากันอะไรเงี้ย ป๊าบเขาให้นี่ก็นามินะครับผมเป็น SR นะครับจาก 02 เหมือนกันนะครับผม ท่าทางสวย โอเคครับผมก็ประมาณนี้ แต่ผมจะบอกว่าคือผมเองเนี่ยก็ สั่งไป ประมาณนึง <laughs> สั่งแต่ไม่รู้ว่าจะโดนโกงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าสั่งไปในเว็บของ ต่างชาติเว็บหนึ่งนะครับ แต่ก็เขาบอกว่ามันส่งมาจากญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่า มันจะ โอเคหรือเปล่า ยังไงก็ ฝากด้วยนะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวผมอาจจะเอามาลงเยอะหน่อยเพราะว่าหลังๆผมเริ่มจะบ้าเกี่ยวกับการ์ดวันพีซ และการ์ดโปเกมอนด้วยนะครับ แต่โปเกมอนผมอาจจะลงน้อยหน่อยเพราะว่า ไม่ค่อยได้ซื้อแล้วหลังๆชอบ texture ของการ์ด วันพีซก็เลยแบบอยากจะมาเก็บการ์ดวันพีซด้วยแล้วก็มันสวยดีครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของช่องของผมด้วยนะครับยังไงก็ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะฮะ